แต่งเสร็จ เย็ดแค่ มีแอนิเมชันดูกระสุนด้วยเออ ว้าว มา เดี๋ยวเรามาดู การยิงนะ damage ปืนนี้อยู่ที่สามสิบนะฮะ โอเคห้านัดตายนะผมนะ มันมี perk คู่ให้ด้วยนะครับทุกคนนะไปทำเอาได้นะ นี่นะความรัวมันก็จะประมาณนี้นะน่าจะรัวสุดแล้วล่ะดูทรงละ อ่าระยะนี้ก็ได้ สองสามสี่ห้าหกหกนัดนะไกลๆถ้ายิงอก แล้วถ้ายิงหัวล่ะยิงหัวมาดูใกล้ๆกันนะ ใกล้ๆยิงหัว หนึ่งสอง สามสามนัดแตกครับยิงหัวระยะไกลละยิงหัวเท่าไหร่ กระสุนมันย้อยหรือเปล่าวะ หนึ่ง สอง ไม่เลยไม่โดน สามสี่โอเคระยะไกลสี่นัดโดนหัวตายนะครับ